สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของคนที่เกิดในแต่ละวัน จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา คือเราจะมาลองดูว่ามีเกล็ดอะไรเกี่ยวกับบุคลิก การงาน การเงิน ความรักหรือแม้กระทั่งสุขภาพบ้างค่ะ
ครับผม ก็คือเราจะมาสกัดเอาแง่มุมที่น่าสนใจ ที่อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวเอง หรืออาจจะเข้าใจคนรอบข้างได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างแหล่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาชี้ให้เห็นลักษณะเด่นบางอย่างนะคะ เช่นคนเกิดวันอาทิตย์อาจจะมีแววเป็นผู้นำ หรืออย่างคนวันจันทร์ก็อาจจะถนัดงานบริการมากกว่า เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูกันทีละวันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มที่วันอาทิตย์ก่อนเลย ข้อมูลเนี่ยจะย้ำเรื่องความมั่นใจนะคะ กล้าแสดงออก ชอบเป็นจุดสนใจ ซึ่งฟังดูแล้ว ก็เหมาะกับงานบริหาร งานที่ต้องนำคนนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือแหล่งข้อมูลเขาเชื่อมโยงความมั่นใจสูงเนี่ยกับความใจร้อนนิดๆด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องประคองกันดีๆหน่อย
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพก็มีข้อสังเกตเรื่องหัวใจความดันโลหิต ที่อาจจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ
อืก็น่าสนใจค่ะ ทีนี้พอมาดูวันจันทร์เนี่ยภาพจะต่างไปเลยนะคะ ดูเป็นคนสุภาพ อ่อนโยน มีจินตนาการ ข้อมูลชี้ว่าเหมาะกับงานบริการ งานศิลปะ หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
ครับ ซึ่งความอ่อนโยนแบบนี้ดูเหมือนว่าจะสะท้อนไปถึงเรื่องความรักด้วยนะครับ ที่จะออกแนวโรแมนติก แต่ก็อาจจะมีความกังวลง่ายแฝงอยู่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ส่วนสุขภาพที่ข้อมูลเน้นย้ำสำหรับคนวันนี้ก็คือเรื่องระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ความเครียดครับ ซึ่งก็น่าจะสัมพันธ์กับบุคลิกที่อาจจะแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆครับ
ค่ะ ต่อมาวันอังคารข้อมูลบอกว่าเป็นคนจริงจัง มุ่งมั่น แต่ก็แฝงพลังงานสูง อาจจะดูใจร้อนนิดๆด้วยนะคะ เหมาะกับงานที่ท้าทาย ต้องใช้ความกล้า อย่างเช่น ทหาร ตำรวจ หรือวิศวกร
ใช่ครับ ความมุ่งมั่นแบบนี้มีมุมที่น่าสนใจด้านการเงินเหมือนกันนะ คือข้อมูลบางส่วนชี้ว่าคนวันอังคารเนี่ยอาจจะกล้าเสี่ยงลงทุนมากกว่าวันอื่นๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ส่วนความรักก็ตรงไปตรงมาชัดเจน แต่ก็อาจจะขี้หึงแรงนิดนึงตามสไตล์คนจริงจัง แล้วก็จุดที่ข้อมูลเตือนบ่อยๆ คือเรื่องอุบัติเหตุ หรือปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อจากการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะสำหรับวันพุธกลางวัน อันนี้ข้อมูลบอกว่าโดดเด่นเรื่องความฉลาดเลยนะคะ เรียนรู้เร็วปรับตัวเก่งมาก เหมาะกับงานที่ต้องใช้การสื่อสารเยอะๆ อย่างค้าขายหรือพวกงานครีเอทีฟ
ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตในข้อมูลนะครับว่าถึงแม้จะหาเงินเก่งนะ อาจจะหาได้จากหลายทางด้วย แต่ว่าการบริหารจัดการเงินเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
อืม
ส่วนความรักนี่ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยครับ แต่ด้วยความที่ปรับตัวเก่งนี่แหละ บางทีก็อาจจะทำให้ดูเหมือนลังเล ไม่แน่นอนได้ง่าย ๆ เหมือนกัน ส่วนสุขภาพที่พูดถึงบ่อยๆ ก็คือความเครียด แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับสายตาครับ
แล้ววันพุธกลางคืนล่ะคะ ที่เรามักจะได้ยินว่า วันราหู อันนี้ข้อมูลต่างจากพุธกลางวันชัดเจนเลยไหมคะ
ต่างกันพอสมควรเลยครับ คือแหล่งข้อมูลอธิบายว่าพุธกลางคืน หรือที่บางทีเรียกว่าวันราหูตามความเชื่อทางโหราศาสตร์บางสายนะครับ มักจะเชื่อมโยงกับบุคลิกที่ดูลึกลับ น่าค้นหา มีมุมมองไม่ค่อยเหมือนใคร
อ่าฮะ
ก็เลยจะเหมาะกับงานเบื้องหลัง งานวิเคราะห์ หรือพวกงานที่ต้องการความคิดนอกกรอบมากๆ การเงินก็อาจจะมาจากช่องทางที่ไม่ธรรมดา หรือเป็นลักษณะเงินก้อนใหญ่ ๆ ครับ
น่าสนใจค่ะ
ส่วนความรักแม้จะมีเสน่ห์ดึงดูดแบบลึกลับนะครับ แต่ข้อมูลก็ชี้ว่าอาจจะผูกมัดกับใครจริงจังได้ยากหน่อย สุขภาพที่ควรระวังคือ ระบบประสาทแล้วก็เรื่องการนอนหลับพักผ่อนครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ ไปต่อที่วันพฤหัสนะคะ วันนี้ข้อมูลมักจะพูดถึงความรอบคอบ การมีเหตุผล ชอบความยุติธรรม ซึ่งฟังดูแล้วส่งเสริมงานด้านวิชาการ กฎหมาย หรือการแพทย์มาก ๆ เลย
ใช่ครับ ความรอบคอบนี่สะท้อนชัดเจนในเรื่องการเงินเลยทำให้มีวินัยเก็บออมเก่งครับ ความรักก็จะเน้นความมั่นคง ซื่อสัตย์แต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกหวานแหววเท่าไหร่นัก
อ๋อ แนวอบอุ่น แต่ไม่ค่อยแสดงออก
ประมาณนั้นครับ ส่วนด้านสุขภาพมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องข้อต่อ กระดูก แล้วก็ระบบย่อยอาหารครับผม
ค่ะ พอมาถึงวันศุกร์นี่ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าเป็นคนร่าเริง มีศิลปะในหัวใจรักสวยรักงาม อันนี้ชัดเลยว่าเหมาะกับงานบันเทิง แฟชั่น หรือธุรกิจความสวยความงาม
ครับผม เรื่องเงินนี้ก็น่าสนใจ ข้อมูลบอกว่าหาเก่งนะครับ แต่ก็ใช้จ่ายเก่งเหมือนกัน โดยเฉพาะเพื่อความสุขส่วนตัวนี่จะค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ สายเปย์ตัวเอง
ใช่เลยครับ <laughs> ความรักนี่มีเสน่ห์มาก แต่ก็อาจจะเลือกเยอะหน่อย หรือมีมาตรฐานสูง สุขภาพมักจะถูกเชื่อมโยงกับเรื่องน้ำหนักตัว แล้วก็ความสมดุลของฮอร์โมนครับ
ค่ะ มาถึงวันสุดท้าย วันเสาร์ ข้อมูลมักจะพูดถึงความสุขุม อดทน มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆสำหรับงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงอย่างกฎหมาย การเงิน หรืองานวิศวกรรมที่ซับซ้อน
ครับ ความสุขุมนี่ส่งผลให้รอบคอบเรื่องการเงินมากๆครับ เก็บเงินเก่ง ไม่ค่อยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักก็จริงจังมั่นคง แต่อาจจะดูเคร่งขรึมไปบ้าง บางทีก็ต้องผ่อนคลายลงนิดนึง
อืม ค่ะ
จุดที่ข้อมูลมักจะเตือนเรื่องสุขภาพก็คือกระดูก กล้ามเนื้อ แล้วก็ความเครียดสะสมครับ อาจจะเพราะเป็นคนแบกรับภาระเยอะนะครับ
ฟังดูครบทั้ง 7 วันเลยนะคะ
ครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ มันก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ระหว่างวันเกิดกับลักษณะต่างๆ แต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่กฎตายตัวนะครับ แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกวันเกิดก็มีทั้งจุดเด่น แล้วก็แง่มุมที่อาจจะต้องใส่ใจแตกต่างกันไปครับ
จริงค่ะ การที่เราได้มาสำรวจข้อมูลดวงชะตาคนเกิด 7 วันชุดนี้ ก็ทำให้เห็นมุมมองที่หลากหลายดีเหมือนกันนะคะ อาจจะลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูได้นะคะว่า เอ๊ะ นอกจากวันเกิดแล้วเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ รอบตัวเรา ประสบการณ์ส่วนตัว มันมีผลกับการหล่อหลอมตัวตนของเรามากน้อยแค่ไหน
ครับผม
แล้วการที่เรารับรู้ลักษณะตามวันเกิดแบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีที่เรามองตัวเอง หรือมองคนรอบข้างเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า ก็นับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดต่อได้อีกเยอะเลยค่ะ